สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทขืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกะ เอ้ยไม่ใช่บ้านกะ
เอ้ย
วันกรรม
บ้าน
บ้านกามนะคะ
กลาง
บ้านกามนะคะ
บ้านกลาง
ก็มาถึงจุดนี้เรานั่งรถมานะคะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องร้อยเนาะ
บ้านกามในหมู่บ้านเท่าไหร่นะ
พี่น้องร้อยเนาะ
อ๋อพี่น้อง
ร้อย
พี่น้องร้อย
พี่น้องลอย
หลอยพี่น้องหลอยนะ
มีสี่
พี่
คะ
สี่สิบเพิ่นไว้เนาะ
น้องลอยอ๋อ
มีสี่สิบหลังคาเรือนนะคะ
ขาดเรือน
วันนี้นะคะเราจะเอาของมาแจกกับพี่ๆ
สี่สิบไปเด้อ
พี่กำดูสบายดีกว่า
น้องบ้านกามนะคะ โอ้ ทำไมเมื่อกี้ไม่เจอ
สี่สิบเพิ่นไปอ่ะ
ลืมน้องหอมหนุ่มได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้มึงเห็นตัวเองนี่ให้ใหม่ให้ใหม่มาเจ้าให้อีอ่ะไม่ไรให้อีอ่ะให้อีอ่ะ
น้ำไหลไปอะ
ไหนไหนแพ้
ให้ให้ดีให้ให้ดี
ไล่ไล่ไล่
อ่ะ
ไหนวะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ลืมได้ไงตาได้ จะร้องไห้แล้วเนี่ย ลืมได้ไงกัน
พี่เป็นลุงหนูเอย
ไม่ไม่ไม่ลืมนะคะก็เนาะก่อนที่เราจะไปแจกของนะคะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
กด เอ่อกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ แล้วก็หมู่บ้านกามวิถีชีวิตการ การอยู่การกินที่นี่เขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามด้วยนะคะ แล้วก็ใครเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่เนาะแล้วก็เขาประเพณีวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะไปดูแล้วก็เอาของไปแจกให้กับ เอ่อเด็กๆ หรือว่าพี่น้องในหมู่บ้านนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะไป
น้องหนูมีอะไรจะพูดไหม
ที่มา
โอเค ไม่มีอะไรพูดแล้วเราไปกันเลยนะคะไปเลย
ค่ะ ค่ะอยากไปมากเลยไม่เคยมาเลย
ลุยกันนะคะ เราไม่เคยมานะคะ แต่เราเคยผ่านมาอุ้ย
ไกลๆนะ
เราเคยผ่านมาอยู่นะคะแต่ว่า
ไกลๆนะ
แต่ว่าเรายังไม่เคยเข้ามาข้างในนะคะ
สามสิบสองนักหนาไอ้ดอก
ฮะ
นี่
นี่มากัน
พี่อยากใส่ชุดแบบ
เอ้ย หลังจากที่เรามา
แบบเข้าค่ะ
เรามาจากเอ่อ วัดพระธาตุจอมหมอกนะคะบ้านน้ำเนาะแล้วก็มาต่อที่นี่นะคะ ก็มีแม่มีพ่อมีป้านะคะ ก็พากันมานะคะ เอาของมาแจก เอ้ยในในบอกก่อนว่าของที่นำมาแจกเนี่ยคือของพี่ๆ
ค่ะ
เอฟซีจากประเทศไทยนะคะที่ส่ง
ตี ไทยนะคะ
เขาเรียกว่ายายาประจำบ้านเนาะ
ยา ค่ะยาประจำบ้าน
ยาประจำบ้านนะคะ
บ้าน
ที่เอามาแจกนะคะ ก็จะเอามาแจกหมู่บ้านกานั่นเองนะเอ้ย
ค่ะ หมู่บ้านกลาง
หมู่หมู่บ้านกาก็คือเปลี่ยน
กาม กาม
อ๋อพูดผิดอีกแล้ว
กาม โอบ้านกาม
หมู่บ้านกามนะคะ บ้านกาม <laughs> แล้วเขาเปลี่ยนหลังคาหมดแล้วเนาะ
อู้ปินแล้วไม่เป็นเด็กก็อุ้ยอันนี้ก็เป็นเพื่อนน่ะ
เขาเมื่อก่อนเขา เปลี่ยนเธอนะ เยเขาใกล้ๆ
โอ้จะไปแยกเข้า
โอ้เยเขาเองนะเยเขา
เขาเยเข้าวันกรรม
เขาไฟออกมาน่ะ
เยเขาเข้ามันเออ
โอ้
โอ้ทำไปติดเฮือนเขา
อุ้ยมีมีมีเป็นหลังตะยอตะเยนะคะ
เขาเขาหน้าที่นี่ให้ถ่ายจ้า
โอ้
โอ้ดูดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีเยเขาหลายเขา
คือคือคือแบบว่า บ้านเขาอ่ะหลังคาบ้านเขาเปลี่ยนหมดเลยนะเป็นสังเลยเป็นสังเปลี่ยนหลังคามันนะมั้งเนาะ
เข้าเข้าไปไม่เนี่ย ที่ของเขาสองแน่เนาะ
มันเป็นมุงขาเดี๋ยวให้ทักกะสีมาแล้ว
อ๋อแม่บอกว่าเมื่อก่อนนะคะ
อ๋อ
มันเป็นค่า
เมื่อก่อนนะเป็นคาใช้ใช้คานะคะใช้กระเบื้องหลังคาแบบนี้นะคะโอ้ทางเขาดีมากนะคะ
เป็นค่ะ
ดูถนนนะคะ
ใช่แล้วเขาเสิร์ฟแล้ว
คือเป็นเซอร์คอนกรีตเลยเนาะ
เสิร์ฟทางแล้ว
คอนกรีตเนาะเขาเรียกว่าคอนกรีตคอนกรีตใช่ปะ
ป้าอำยง
ปูนปูนซีเมนต์
ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์
วุ้นแมนวุ้นแมน
ปูนซีเมนต์จ้ะ
ปูนซีเมนต์
สแมนสแมน
วัดซีเมนต์นะ
คุณละเม
ที่ละเม
ทางเขาดีนะคะแล้วก็ไฟน่าจะไม่เข้าถึงนะเห็นเขาใช้ไฟเอ่อโซลาร์เซลล์เอ้ย
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เนาะ
ไฟแสงแดด
ไฟแสงแดดเนาะโซลาร์เซลล์แสงแดดนะคะ
อ่าไฟแสงแดด
เนาะก็ต้องขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมื่นเยอะ
เออต้องมาตรงนี้นะนี้นะ
เวลาอยู่ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะคะทุกท่านที่ส่งตรงนี้ส่งสิ่งของมาให้นะคะเนาะเออระวังตกเขานะคะ
ตรงยา ยิ่งลงไปก็ไม่ต้องแล้ว
วิปอเอาการมานี่เอาดิโย เจ็ดสิบบาทนะ เออ
อ๋อไปทดสอบกันนะ
ที่นี่เป็นวัด
ตึงเฮินน่ะนะตึงบ้าน
อ๋อ
คล้ายๆกับวัดไทยขืนนะคะวัดไทยขืนอยู่
เป็นมาเอาน่ะยาต้องมีได้ของนั่น
โอ้ยอันแดงๆเนาะอันแดงๆเป็นสังกอ
วัดผาต้าวะ
เดี๋ยวอีเขาไทยเขา
วัดผาต้าโอ้ยวัดผาต้าอยู่ข้างบนอีกนะคะตรงนู้น
วัดผาต้าวะวัด
อ๋อ
คือมาตอนนี้ฮะพัตตาเนี่ย
ผาแบบนี้
กำขึ้นว่าอะไรวะ
ขึ้นได้เออ
เดี๋ยวขึ้นได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ
วันนี้พัตตาเนี่ย
นะ
ขึ้นไหน
อ๋ออย่างนี้
ยังขึ้นนี่
เมื่อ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 เหมือน
อ๋อเดินขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นชุดของพี่น้องเขานะคะชุด
ไหนเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะซื้อพี่น้องเขาไป
พี่น้องนะคะก็ใส่ ใส่ผ้าถุง
พี่อยากใส่แบบนี้ไหม
นะ
โหน่ะ
โอ้วิวบรรยากาศสวยมากนะคะ
มันดูว่าน่ะ
โอ้ตีตีร้อนแล้วพี่ก็มี
โอ้สวยสวยสวยเนาะเมื่อเมื่อเราเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าเราจะไปดูวัดผาต้าที่นี่นะคะเป็นยังไงเนาะ
หนูจังในบ้านเขามีนานะ
โอ้ยสวยสวย
เออเหมือนลุงคำมันอยู่หันก็เนอะ
เอินเถิดนั่นอีไฟอันละชาเขาไม่แน่ชานะ
ชามีนี้ลอยนึกลอย
เนื้อลอยกันน่ะ
เมื่อเมื่อวัดพระใต้ก่อน
อยู่เนื้อลอยกันเนาะนี่นะคะหมู่บ้านค่ะนะคะ
เป็นลอยนะ
โอ้มันใจ
หมู่บ้าน
โอ้ไม่ใส่อะ
มันป่องตัวนี้ก่ะ
โห
ของตั้งหลงกันเลยนี่
บ้านแบบเด็กๆอ่ะน่ารักอ่ะ
ป่าวะนั่นวัดขาดวะ
โอ้อันนี้เขามีจานด้วย
โอ้ยมีตักซี่เขา
ฮะจากซิคาวะอ๋อที่นี่รู้สึกเจริญแล้วเนาะ
ดูตักซี่เขาก็มี เฮ้ยดูอันนี้เป็นของโคเหมือนมุงเป็นคออยู่
ขึ้นอะไรวะ
ฮะ
อุ้ยบันไดเขาทำไมมี
อันนี้เป็นเฮิร์นโอ้
เธออยู่ที่นี่อ่ะเอาให้เกี่ยวกะ
เฮิร์นอยู่เนี้ย อ๋อนี่เป็นเฮิร์นป่า
ไอ้ก็เหมือนไก่มันนั่งกับเต่านี่ก่อนเนาะ
อ๋อ มันก็แต่ว่าอันสวนล่ามีที่ไหน
โอ้ยช่างกันนะ
หลังนี้นู้
ไหน
อันนี้อันนี้
โอ้อันเนี้ย
อ่าก่อนนี้อันนี้
โอ้สวนล่า
อ๋อเนี่ย
เป็นล่าน่ะ
มีเป็นล่าเหรอ
ว่าแต่นี่ปองอ่ะเมื่อพัตตานี่
นี่นะคะที่นี่เขาปลูกล้าต้นล้าเลยต้นใหญ่ๆนะคะเนี่ย
โอ้ยนี่ไม่ต้องเฮิร์นหนึ่ง
มันปวดเกทั้งไหม
คุณปลูกเกลังไหนเนาะ
แล้ว
ตั้งแต่อะปลูกเกอะอ๋อที่นี่มีผู้ใหญ่บ้านนะ
พอที่มาแจกยา
เขาไปที่วัดนี่
อ๋อ
ขึ้นที่ไหนนี่ขึ้นเนี่ย
อยู่ที่วัดนะ วัดตรงไหนวัดตรงนี้ วัดเหนือเนี่ย
ขึ้นเนี่ย
ไปตั้งหนุ่มสดอันซีนี่กูมานะเนาะ
ฮะ
นี่ทำให้เปิดไว้พนุ่มซีนั่นกูมานะ
ฮะ เออเป็นใส่ใส่ซินนะนะ
เออ
เป็นประเพณีของเปิ่นก่ะ
เออทำได้ปะนะเปิดตั้งหนูอีกูมานะ
ถามเจ้าถามเจ้า
อีกเลยเหรอ ฮะ
ซินนี่ใส่มันนี่ตัว
ตาไป
อันอันอีปียะซีนี่ใส่มันกูมานะ
ไม่ได้ถาม
อันซี
เดี๋ยวนี้เขาเปิด
ซี เออใส่ใส่มันดีกูมานะ
อันนี้เป็นซินของ
กันเนี่ย
อันนี้เป็นซินของของอันนาพี่น้อง
ร้อยพี่น้องร้อยพี่น้องร้อย
พี่น้องร้อยเออพี่น้องร้อยเขาจะใส่ชุดสีน้ำ
สีสีลำ
อ๋อ
อ๋อถ้าเราเอาเอาเสื้อผ้ามาแจกนี่เปิ่นห้าบัว
ฮะ
เสื้อห้าบัว
คุณยินดีกันนะนะ
อ๋อเปิ่นยินดีเนาะกัดกัดไอ้เนาะเนาะเออหนาวๆนะคะก็ยินดีนะคะยินดีถ้าเอาเสื้อผ้ามาแจกนะคะ
กัด
นี่จากมีลูกอ่อนมีเด็กๆเนาะ
ไม่ท้องมามี
เมีย
จะเป็นเพื่อน
อยู่ก็เดียวแก
อ๋อ
อะไรนะเกินอีเดือนอี
มีลูกอ่อนน้อยก็ดี
เออ
หมอก ห้าปีหก
ก็หลวนี่มันเกินกว่ามี สี่ห้าก็มันเกินก็มีนั่นน่ะ
อ๋อ อยู่ก็เดียวกัน
เออ
อ๋อ
ลาดอุมีสองโก้ก็อยู่กันตี
อ๋อย้อนไตอ่ะอ๋อกำกำพี่น้องร้อยในบักก็มาสวัสดีในบันว่าหือ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
เออ
บ่หือ
ชักชัก
ชักชัก
ชักชักอ๋อชักชักก็คือสวัสดีเนาะโอ้ชักชักนะคะชักชักชัก
ชัก
ว่าลีว่าลีลี
เนี่ยชักชัก
ดีดีนะเนาะอ๋อดีดีดีนะคะก็ดีดีนะคะก็ชักชักชักนะคะ
อ๋อที่วันหนึ่งซินิกูวันใจเนาะ
เปิดจะมีการลำบง
อืมมันมี
มีอะ
พวกเพิ่นอีนางปั่นเงินเพิ่นก็กะเออ
โอ้ปันเออปันกกาเออนอนอมีสลองด้วยมีทีวีอะทีวีก็มีอะอ๋อทีวีก็มีดูทีวีไทยอะทีวีทั้ง
พี่พี่สั่งก็อกอ่ะอีป้าบ่บ่
หมอมอตัวอะอ๋อ
มีลูกอ่อน
อ๋อตัวทีวีไทยจังตัวตัวอะตัวทีวีไทยอยู่อะอ๋อดูทีวีไทยอยู่นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ อันนี้ขึ้นไป ดูเราจะไปให้ท่านผู้ชมดู
มาเจียโคกูเจียซื้ออันนี้มานักเนอะ
เออ เออเป็นสิ่งงามๆมากันการลำวงเนอะ การอันนี้นะคะต้นชาเนาะนี่เนาะ นี่นะคะต้นชา เออต้นชาเขาใหญ่มากเลยอะ เขาใหญ่มากนะคะเราขึ้นนะคะขึ้นเขาไปนิดนึง บ้านเก่าก็มีอะ
เขาไม่งามนะ
บ้านเก่าก็มีนะคะอันนี้เป็นบ้านใหม่นะที่เราเห็นตอนนี้นะคะ
เนี่ยเนาะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือทางขึ้นพระธาตุไม่ใช่พระธาตุทางขึ้นวัดเก่าเขาเนี่ย
นี่อันนี้เป็นหน้าร้าน
วัดเก่านะคะ
ล่า
ทางขึ้นวัดเก่า
เดี๋ยว
ป้อ
เฮ้ยจะกี่ละ
เอารถมือทางน้ำอะไรอ่ะ
กำไร
มันใจอันวัดเนี่ย
มั่วกันไม่เจอนะ
ถ้าเป็นตักไหนให้ซื้อหนอเนี่ย
อ๋อ นี่
ให้ก็วิทย์น่ะ
วิดหยอดมันเออ เอาหยอดมันก็ตักแดด
เดี๋ยวมันโค้ยมันหนุดนะ
มันมียอดเนี่ย
เนี่ยเขาเขาเย็ดดีเนี่ย
อืม
โอ้
ลา
นี่ถึงนี่แท้แบบ
ยี่ขี้เรารู้เนี่ย
ขิงนี่เมียนะ
นี่จะเอาขึ้นมา
ขิงนี่ก็คือก็คือเออ
ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ได้ทำนะคะ
นี่เอาเดี๋ยว
ตอนนี้ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อฤดูไม่ใช่อันนั้นนะเขาก็เลยไม่ได้ทำนะคะไม่ใช่ฤดูที่เขาจะเอาชาหรือว่าผลิตชานะคะเฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยมากเลยทุกคน สู้ๆป้าจ๋า อีกนิดนึงอีกนิดนึง อันนี้คือทางขึ้นวัดเก่านะคะก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยนึงนะคะ คือต้นชาเขาก็จะแบบปลูกตามนี้แล้วก็ เดินไปก็จะเห็นต้นชาแบบนี้นะคะต้นชาเขาใหญ่มากเลย เออ บ้านก่ามบ้านก่ามถึงนั้นนะคะ เขาเรียกว่าวัดผาต้านั่นเองนะคะ กว่าจะขึ้นมาได้นะคะทุกคน
ก่อนมาตั้งนี่เนาะ
เออ เมื่อก่อน ว่าจะมาเฮ็ดบ้านบ้านใหม่ให้แน่นอน มันขึ้นยากจ้ะเนาะ
มีหึงอ่ะฮันก็
มานี่
ฮันก็มีหึงอ่ะ
ห่างกับมีหึงอะ
อ๋อนี่เป็นวัดไทยป่ายนะ
อืมฮะ
เสมอตอนนี้จะเป็นช่างเหรอ
พอตั้งลงมา
มันตั้งโลอะ
นี่นะ
ม่วนเลย
วัดในป่าก็มีนี่
วัดในป่า
โอ้หันตัววิ่งนี่หันตัวหันมา
วัดในป่านะคะ
หันนี่นะ
อืมคุ้มมากเลย เหนื่อยเลยนะคะเราเห็นภูเขา แล้วก็เป็นทิวทัศน์เนาะเราไปดู
เออไปดูไปดูนี่
วัดข้างในนะคะ
มองไปไปหันก็จะมอง
โอ้ โอ้ งามนะคะงาม อู้วัดเขาก็เจริญ วัดเขาก็แบบนั่นนะเซอร์จีนหมดแล้ว
ถ้าเราไม่เลี้ยง
ไปดูนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอ้ โอ้ยแปลกมากเลย อุ้ยแปลกก็เนี่ย
เต้านี่
นี่ผาใต้อะ
เต้า
อันนี้เป็นผาต้านะคะ
มาจากไหน มาจากไหน มาก่อน มาถึงจะมาเยอะยก ไอ้จ้าเมียเมื่อแต่เดินไปทักตุ้นน่ะ
อ๋อ สามารถ
ตุ้มจัดตั้งมา
นี่ที่โกงนะ อืม
เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนไม่ไม่เสือกระเบื้องนะกระเบื้องหลังคาก็ไม่เปลี่ยนนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอ่อหลังคาแบบนี้แล้วเนาะแปลกมากเลยเราเคยมาเห็นนะคะ
เขาไป ก่อน
เอ้ยจังไปจังหู้ปืนมานะไปจังหู้ปืนมา
ไม่รู้
หุ้ยแปลกเนาะ บอกนะคะ
เออ
เฮ้ยนี่เหมือนเขาเขาควายด้วยนะคะนี่มีภาษาขืนด้วยศรัทธา
จาก
ศรัทธา อันนี้เป็นศรัทธามันเนี่ยกันเนี่ย
โอ้ยสวยจริงเนาะ
สถาสถาอะไรเออ
ศรัทธาแกอ๋อเอ้ยแปลกกันเนาะอันนี้จะมี
แปลก
เอว
เป็นวัดพระธาตุนะคะบนห้องไว้ซัง
แม่บาแม่งูมีเนาะแม่
เป็นประวัติเลยอ่ะ
มือกว่านะ
นี่สถาเลย
นี่ ศรัทธาแกอ๋อศรัทธา
เป็นอะไรกัน
ดูเป็นเขียนนี่เนาะอ๋อมันใจในล็อกไม้กันเนี่ยนะ นี่ตาไว้คืออะไร
อันวัด
เป็นวัดอะเนาะ
โอ้
เป็นวัดนะคะ
มีเหมือนวีกันเนี่ย
มันใจนี่เป็นเป็นนั่นหินน่ะเนาะ
เอาเป็น วัดวัดหินวัดหิน
วัดหินนั่นน่ะ
เพื่อเป็นทีมาคือไม่ไปผ่าใต้แล้วเป็นก็มาให้บัดโกมาหน่อพี่มี
เออเป็นให้เป็นนั่นเป็นเป็นถาดได้แก่ที่มีเป็นถาดได้มีอันผาตาสังนิกันมาหินเนี่ยกันเนาะเราก็เปิดมาเฮ็ดอันวัดก่อขึ้นมาน่ะ
เออตีมือเอาแอดโบราณเนี่ยก็เนี่ย
โอ้
เนี่ย
เติมนี้เป็น
ตีมือเอาสาร
เป็นศาสตร์กันเนี่ย
สารเนี่ยครับ
เอ้ยสัตว์จริงเนาะไอ้ข้างบนเนี่ยเขาเอาไม้สานเองนะคะ
เออ
นะคะเดี๋ยวเราไป ชมต่อที่มีอีกที่หนึ่งจ้ะมีตีตังเนื้อไปทั้ง
ตัดป่าวัดป่า
วัดป่ายะ
อันนี้นี่วัดผาต้า
วัดป่านะคะ พ่อบอกว่าเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนพ่อมาค้าขายที่นี่นะคะบ่อยแล้วก็ เออขี่ล้อวัวมาค่ะมานะคะมาตอนประมาณบ่ายโมงเนาะตีหนึ่งนะคะมาประมาณตีหนึ่งประจำมาตีหนึ่งแล้วก็มาถึงที่นี่เช้านะคะพ่อค้าขายช่างก็ป้อ
ไปหัวนี่ กะรู้อะ
กาโลอ๋อ
กาโล
กาโหลก็คือ
กะรู้
ค้าโหลค้าค้าฟืนนะคะค้าฟืนไปขายนะคะแม่ก็บอกว่าขี่เคยขี่จักรยานนะคะกับพ่อนะคะมาเอาหลอกมักปูใช่ไหมแม่ หลอกมักปู หลอกมักปูนะคะก็คือดอกไม้ที่เนี่ย
บ้านเก่ามันเป็นบ้านเก่าซะหน่อย
อันนั้นไป เอามาเอาไปขายนั่งจักรยานมากับพ่อนะคะไม่ธรรมดานะคะมาถึงที่นี่นะคะ
ปัดกับผิดมาวันนั้น
อันนี้หมู่บ้านเก่าเขาอยู่ไหน
บ้านเก่าตั้งปากกล้วยมัน
ตั้งป่ากล้วยอยู่ทางฝั่งนู้นเลยนะคะแล้วก็ ขาย ขายไม่ใช่ย้ายมาบ้านใหม่อยู่จุดตรงนี้นะคะ เนาะ
เป็นสนาม
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นมุงเอ่อ
เป็นร้อง
มุงหลังคา
มุงท้ายเออ
ที่เราเห็นนะคะ ก็เลยเห็นแม่พูดบอกว่าบ้านก่ามบ้านก่ามนะคะใหม่ก็เลยน่าสนใจก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมไปพร้อมกันนี้นะคะไม่เคยมาแต่เคยผ่านอยู่นะคะเคยผ่านนานแล้ว
ไม่เคยมาเลยเนาะ
เป็นมาแบบนี้นะเดี๋ยวจะเป็นมือผัดมาที่หนอ
เนาะ ไปเราไปดูนะคะมีอีกวัดหนึ่งด้วยนะคะ โอ้
ไม่จันเนี่ยโอ้
ไม่จัน
อ๋อไม้จันอันติเปิ่นเฮ็ดอันหมักน้ำเจ้าแม่
ใจป่ะ
หอมๆนะ
จันหอมอ่ะ
ไปฮัดพระเจ้า
ไม้จันหอมนะคะ
เดี๋ยวเอาเดียมเดียวกันว่าที่เสียงวัดเหวียงหลังว่ะ
เขาจะเอา เปิดที่แต่งวัด
เอาแล้ว ขีบได้เลยค่ะ
เออเดียมเดียมเดียวไป
ขีบเดียว
แดมเนาะจันหอมเนี่ยมันจันหาแดมเนาะ
อ๋อเขาบอกว่า มีคน จะมาขอ
ร้อยปีไปวันนี้
ไปไปเล่มหนึ่งนะคะ
ว่าที่ไปใหญ่เนาะ
โอ้ยมาพระเจ
โอ้
มันเต่ามันเนี่ยเนาะ
ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
ไม่จันหอม
ไม้จันหอมที่ก็ไปทำลูกประคำอ่ะ ลูกประคำนะคะเขาบอกว่าจะเอาไปแค่ต้นเดียวเองนะคะแล้วก็จะสร้างบ้านให้
เนาะ มีไปผ้าไปให้นะไปให้ท่าน
จะสร้างวัดให้ใช่ใช่
เนาะ
เดียมหนังเข้าเดียม
จะสร้างวัดให้นะคะเขาบอกว่าไม่ยอมนะคะเขาก็เลย ไม่
โอ้เนาะ
เนียเนาะ
จันหอมมัน
ดูดูใกล้ๆนะคะสาธุ
จันไม่จันอ่ะนะ
หอมจังเลยเนาะเอ้ยมีปวกขึ้นกันเนี่ย หอมเต้
น่ะ สาธุแก้มันอะไรกันใจลำไรเนาะ ไม่เห็นกา
<laughs> หอมเต้กันนะ
หอมมะ
ให้ดู หอมไหม
ดอนมันกันเออ
นี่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 
นี่นะ
อันไหน
อันนี้อันนี้อันนี้มันใหม่ๆอันนี้
โอ้ โอ้หอมเออ
ผมมาถามเขาว่าเนี่ย
หาตัว
ถากน้าก็ที่มันมีนี่กันเนี่ย
อุ้ยหอม
น่ะ
เนาะหอม
หอมมันเหมือน
หอมเออ
มันหอมมันหมัก
น้ำมันนะ
โอ้
หอมมันเปียกกำเลย
เอา
ไม่จันหอมเนาะ
ไหนจันหอมนั่นน่ะหอมเตอนี่เนาะ
โอ้หอมเต้แน่
หอมเนาะ
อืม
นี่นู้
นูคุณพ่อเอา
ก็
คุณพ่อกูดูนะคะ
จันหอมเอาหักนะ
หอมหอมกันนะ
ขออนุญาตอ่ะ
หอมเลย
ขออนุญาตเออหอมเตอ
เนี่ยกดมากดมาอื
ไม่จันหอม
ม
นี่นะคะของเก่าแก่นะคะอยู่ที่หมู่บ้านนี้เองนะคะ
มีปากโลกปีปลายนะ
ไม้จันหอมนะคะ
อืม ไป
ร้อยกว่าปีนะคะ
อืม
ดูสูงมากนะคะ
โอ้สวยๆค่ะขอ
โอ้สวยมากนะคะ
เลยปีปลายเนาะ
อนุญาต ค่ะ
ขออนุญาตหอมนิดนึงค่ะ
อนุญาตค่ะ
อ๋อหอมเจ๋อ
เออ
เป็นข้าวยานั่นนะนี่
เอ้ยจะมาหอมกันโหดโหดทาทาน
เออไม่หมังน้ำนี่ฉันหอมแล้วก็ตาม
อันนี้เนาะฝั่งนี้ไปสร้างนาตอนมะขามไหมจ้าอุ้ยทีนี้เป็น
ฮะฉันหมังน้ำมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พระธาตุกันนี่เนาะ
ภาษาละ
ปีอันนี้เป็นพระธาตุนะ
อ๋อความเป็นคนคุณเมื่อก่อนเขาก่อเขาปลูกเขาเขาก่อ
อ๋อเมื่อก่อนเขาปลูกไว้แล้วก็ก่อไว้นะคะเหมือนเป็นคล้ายๆพระธาตุนะคะ
โอ้
เนาะโอ้ งามอ่ะงามใจมันแบบโบราณนะเนาะเหมือนพระธาตุนะ
เออเวลานะ อืม
โอ้ต้นไม้จันหอม
ดู โอ
ทุกคน้เคยดูเปล่าต้นไม้จันหอม
จะไม่จันหอม
ต้นไม้จันหอม
ไม่ใช่จะไม่หอมนุ่มเนอะ
<laughs> จันหอมนะคะ
เฮ้ยหอมเดีย
หอมได้แซ่ก็ไม่จันหอมนั่นน่ะ
หอมเด็บ เออเนาะ
ที่เขาไปทำลูกประคำนั่นน่ะ
เนี่ย
เหมือนต้นแปลกก็ไม่ใจเนาะ
อ๋อมันใจ
มันปลูกกาออกมาคนเดียวแก
ฮะ
ออกมาคนเดียวแกกะ
อ๋อ
ฮะ
ออกมาก็เดียวอ่ะ
มันปลูกเนาะ
อีฉันมีต้นเดียวกันเนาะ
มีต้นเดียวกันที่ไหนก็มี
มีต้นเดียวเองที่ไหนก็มีอ่ะ
มี
อ๋อโหลโหลแก้วไปดีๆกันเนาะ
มีที่ เอ่อที่มีที่วันเสียนเขา
อ๋อวันแสนวันแงกวันแสนนะคะ
พัฒนา
อ๋ออย่างวันแสนก็มี
เจโน่วันแงกวันแสน
อ๋อวันเสียนนี่เขาจะมี
ไม่ไอ้สังเดี๋ยวมันเฮ็ดอีสังล่มไปละ
มีอีกต้นหนึ่ง เจโน่
เฮ็ดก็แล้ว
ที่ห้องชาวบ้านก็ดูแลรักษากันไว้มาตั้งแต่นานแล้วเขาจะพันไปเขาจะพันไม่ใช่เขาจะแบบตัดไปนะคะเอาแค่เอาแค่ต้นเดียวไม่ใช่ต้นเดียวเนาะอันนี้มันมีหลายต้นเนาะเอ้ยมันมีต้นเดียวแต่มันมีหลายกิ่งนะคะ ที่นี่มีหลายวัดมากเลยค่ะวัดข้างล่างนะคะแล้วก็มีข้างบนนี้นะคะข้างบนนี้เสร็จแล้วก็เออมีข้างหน้านะคะข้างหน้าที่เราเห็นที่เราทางเข้าเมื่อตะกี้นะคะอันนี้ฟองทันตั้งร้องฟองอะ
อ๋อปองอ่ะนี่คือนี่ที่มีวัดธาตุอยู่นี่
ฟองนะอ๋อ ถาดก็มีทางนะ
มันไหนฟังนะ
อ๋อ
โอ้มีพระธาตุอีกนะคะ
ธาตุธาตุอยู่นี่
เออจังจังเก้ยคู่อ่ะอันคอมเป็ดมาเจีย
อ่า
ไปสั่งไหนสักมีวัดนั้นท่านี่เนาะ
อ๋ออันนี้นี่ ที่เจ้า วันกรรมนี่เพิ่นติดก่อสร้างเนียนตั้ง
อ๋อสร้างอันนี้
อันนี้วัดป่า
ก่อนนะคะสร้างอันนี้ก่อนแล้วก็มาอันนั้นเป็นที่สองนะ
อันนี้นี่เป็นที่สองมันที่มี ตุตุ ตนหนึ่งเลยภาวนาหันนี่มาเห็นนี่เดี๋ยวห้องคนในบ้านเพิ่นมาขุด
อ๋อ ภาวนา
อ๋อมันตั้งมีเส้นยังไงเนี่ยเนาะ
ขุด อ๋อมันมันตั้งนี่เปลี่ยนออกมาอีกนึงเลยว่าเลยมันภาวนาเห็นมันเลยเขาไปขุด
อ๋อ อ๋อก็นั่งสมาธิเห็นนะคะเห็นแล้วก็เห็นหินแล้วก็มาขุดขุดนะคะพอขุดเสร็จแล้วก็จะเห็นหินเหมือนผาต้าไว้ที่เราเห็นเมื่อตะกี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมาสร้างเป็นพระธาตุวัดขึ้นมานั่นเองนะคะไปเลย
ขุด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 เดี๋ยวเราหัน หมดเลยเป็นวัด
อ้าวที่มือหอมมาเนี่ย
เราจะพาไปชมต่อนะคะอ๋อต้นข้างหน้าคือคือไม้กั้มก่อนะคะไม้กั้มนะคะก็คือกั้มไว้นั่นเองอันนี้คือไม้สีไม้สีก็คือไม้ต้นอะไรนะต้นโพนะคะต้นโพ
อุ้ยอันนี้เป็นสังเนาะ
มีต้นหนึ่งเนาะ
เราจะไปดูข้างในว่า
ผ้าอยู่นี่
วัดนี้นิดนึงนะ
ตั้งนั่นนะ
ผ้าเนี้ย
โอ้อันนี้เป็นสร้างเนี่ย อันนี้เป็นสร้างนี่
เข้าเนี่ยฮะเนี่ยพระเจ้าเมียนี่
อ๋อ
พักอะ
ตีเฮ็ดภาคเลยเนาะห้องครัวนะคะ
โอ้
ห้องครัวที่นี่
มาวัดป่าวัดป่า
โอ้
นี่เขาเรียกว่าวัดป่านะคะเราไปดูนะคะ
เนี่ยมีสิบัตรนะ
ตัวนี้เนาะวัดธาตุเนาะที่หน้ามันเนาะ
ตั้งเนื้อทำไมตั้งว่า มีสี่วัดเลยนะคะ
เออ วัดวัดหลวงเราขึ้นน่ะนะ
เราไปดูนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูข้างในวัดนะคะโอ้อันนี้คือข้างหลังนะ
ว่านี่สามวัดอะไร
โอ้
วัดหลวง
ถามผู้ดีละ
โอ้นะคะโอ้
มาที่มือ
โอ้นี่เป็นวัดนะคะ
หัว มือให้ไหน
อืม โอ้
วัดนี้
มีไฟเสียงแหน่อ๋อมใจไฟเนี่ยเสียงแหนดกันอุ้ย ดูไฟส่องมาตรงนี้พอดีนะคะก็สว่างมากเลยนะคะก็
นอนดีแค่ก่อน อืม
เรา ขอไปไหว้ก่อนนะคะ
เตี๋ยวอ่ะ อ๋อ บัดป่ามานี่
อันนี้คือวัดป่านะคะ วัดป่าเมื่อกี้เป็นวัดผาต้า ข้างนอกโนวัดซัง
สามสิบปีไปสามสิบปีไป
แม่บอกว่าเมื่อก่อนนะคะเป็นวัดดินขอนะคะดินขอแต่ว่าเขาเอ่อปรับปรุง
นี่เป็นหลงเสือ
ใหม่นะคะก็ข้างล่างนี่ก็ยังไม่เสือเนาะก็ตอนนี้คือ เอ่อเจริญขึ้นนะคะเขาก็ปรับปรุงแต่งอะไรในประตูเข้าทั้งสองทางนะคะข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ นี่นะคะวัด วัดป่า โอเคนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปชม ต่อที่อีกวัดหนึ่งนะคะที่นี่มีสี่วัดด้วยกันนะคะจะเป็นที่อีกที่หนึ่งจะเป็นพระธาตุนะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันตอนนี้เราก็ขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมา อีกวัดหนึ่งนะคะ ที่นี่แปลกใจมากเลยทำไมถึงมีวัดทั้งหมดสามวัดนะคะเป็นเพราะอะไรเราจะไปถามไกด์สุดหล่อนะคะ
เออมันเป็นยาน่ะ
นี่ไกด์นำเที่ยวนะคะ
อันนี้
ไกด์นำเที่ยวของเราก็คือท่านนี้นะคะจือซ่านอ
ถามเป็นเป็นว่าถามเป็นสาม
หลังยาวนี่
ในปังยาว โอ้อันหันเป็นปังยาวอะ
อืม
ฝั่งตรงนู้นนะคะ
ถามว่าของยาวเนี่ยเนาะ
พระธาตุนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะเป็นพระธาตุปังยาวนะคะเราไม่น่าจะไปได้ได้เนาะเป็นปันไปยาวปะ
ไป
ไปได้วะ
ไปได้ข้างๆไป
อ๋อไปได้อยู่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสน่าจะไปนะคะเพราะวันนี้ไม่มีเวลาแล้วเนาะ
อ๋อ
หนุ่มสุดหล่อจือทราบเป็นเคยเป็นไก่มั้ยกะ
ฮะ
ตั้งเป็นไก่
นะ
เคยเป็นไก่ไทยมั้ยกะเนาะ
เอาลงไป
จากใจ มันเคยอะ
ใส่มันจำเลย
เดี๋ยว
อ๋อ
เนาะ
เดี๋ยวมาเลย
เป็นไก่นำทางเขาน่ะเนาะ <laughs> จือซังอ่ะเนาะ
ใส่มันจำเลย
จือซัง
เป็น
สามอ่ะ
เจว่านะ
ฮะ
ใจสามอ่ะ
ใจสามเนี่ย
เขาว่านะ
เบียร์สื่อสาวอ่ะอ๋อเป็นเท่าแก่นะคะเท่าแก่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ้ยเท่าแก่นำเที่ยวนะคะ เท่าแก่บ้านนะคะ
อ๋ออันนี้ผมเลยมาเจ้าตั้ง
โอ้หนูนะคะ
มีวัดถาดที่ไหนถาดอ่ะอ๋อเลยมีถาด
ข้างในเป็นพระธาตุนะคะเอ้ยแปลกใจทั้งไหนมีอันเป็นสีสีวัดกับแนวเนาะ
มีขาดอ่ะ
วัดเก่าโบราณนะ
นี่โบราณ นี่ต้องเราล่ะนี่เป็นถาดวันกามอ่ะ
อันนี้เป็นถาดวันกามอ๋ออันนี้เป็นพระธาตุบ้านกามนั่นเองนะคะ
อืม
โอ้มจะชอบไปหน่อย
มันสลาผมเลยนะ
ฮะ
ผมมัน
มันหนองอ่ะ
มันไม่เป็นใจนะ
อ๋อ แต่เมื่อกี้เราไปดูก็เป็นอันนั้นเป็นผาต้าเนาะ
มีใครอ่ะ
ผาต้าก็คือมีหินนะคะ
ไปขึ้นได้ละ
โอ้ที่นี่ก็แบบใช้ภาษาขืนหมดเลยเนาะ
เออได้
ผัดผัด ผัดโบราณนี่
ไปดูนะคะถาดโบราณนะคะ โอ้ จะมีไฟนอ
ไปทำ
นี่นะคะ
โทรศัพท์ทอง
เออ ปีกว่าหันหนูแส
ฮันนะ
หันเดียวเออชัดนะอันนี้เป็นพระธาตุโบราณสมัยหลายร้อยปีมากเลยนะคะแต่เราก็ไม่รู้ประวัติดีนะคะแต่วันนี้เรามีโอกาสได้มาไหว้ ที่พระธาตุนี้นะคะ พระพระธาตุหลวงนะคะวัดพระธาตุหลวงบ้านก่ามนะคะ ขอไปไหว้ก่อนนะคะ นี่นะคะแต่ไม่มีการบันทึกไว้นะคะว่าไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาพศไหนบ้างนะคะ
ผมไม่ยินเขาเล่าไปเนี่ย แต่พอเขาพูดเนี่ยเขาเอา
โน่นนะคะ
อะไรมันตู้มันหนาว ของโบราณแจเนี่ย
อืม ของโบราณของโบราณเจ็ดเจ็ด เราไม่เคยเห็นพระธาตุแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็วันนี้เราได้มาเห็นนะ ได้มาเห็นนะว่าพระธาตุ จะมีเป็น หมูเป็นไก่อันนี้น่าจะทำจากไม้เลยนะคะ เออทุกคนดูนะคะทำจากไม้นะคะ
ยังดีหาเนี่ยนั่นก็อยู่แล้วเขา
ทำจากไม้นะคะดูนะคะ
อ๋อ
โอเคนะคะเดี๋ยวจะกลับกันนะคะ ก็ได้มาเห็นวัดเก่าแก่นะคะที่หมู่บ้าน
วันกาม
เอ่อบ้านก่ามนั่นเองนะคะก็มีทั้งหมดสี่วัดนะแต่เราก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมานะคะก็รู้แต่ว่ามีวัดทำไมมีวัดทั้งหมดเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
ผาต้าแล้วก็มี
เจดีย์
เจดีย์อันนี้เจดีย์ใหญ่เนาะเจดีย์โบราณเจดีย์ใหญ่นะคะแล้วก็เมื่อกี้เราไป
เจดีย์โบราณ ค่ะ วัดป่า
ผาต้าแล้วก็วัดป่าแล้วก็ตรงนั้นเป็นวัดอะไรอะ
ค่ะ เป็นวัด ในหมู่บ้าน
วัดในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าเลยนะคะติดตาม
ที่เราจะตันยา
ที่เราจะเอาของมาให้กับชาวบ้านที่นี่นะคะก็ติดตามชมต่อเลยนะคะเพราะว่าเรามานี่คือคือแบบว่าเนาะ
ค่ะ ทั้งวัน
มันเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้เราได้มาเห็นแล้วก็มาเห็นพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปต่อนะคะต่อที่วัดอีกวัดหนึ่งนะคะ
วัดในหมู่บ้าน
วัดในหมู่บ้านแล้วก็ไปแจกของกันนะคะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ในหมู่บ้านค่ะ ไลค์กดแชร์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะก็จะมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นนะคะก็รอติดตามชมไว้เลยนะคะก็ไปแล้วฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะเราจะ เนาะเราจะทำให้มันดีที่สุดนะคะถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีตรงไหนกันนะคะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะติชมกันได้นะคะแต่อย่าแรงนะคะก็
<laughs>
<laughs> อย่าแรงนะคะก็ติชมกันมาได้แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกันได้ตลอดนะคะก็ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อย่าเร่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกับสาวไทยขืนในคลิปหน้านะคะ
อย่าเร่งอย่าแรงนะพี่ใหม่ <laughs> อย่าเร่ง